สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Channel ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube และเพจ วันนี้นะคะจะเป็นการวิเคราะห์ช่องแนวทางการเกษตร ผักสวนครัวสำหรับใครก็ตามที่เป็นมือใหม่ทำคลิปแนวนี้สไตล์นี้ ให้ทำแบบนี้นะคะ การทำช่องให้เข้าสู่ระบบ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ช่องของเราอยู่ได้อย่างยั่งยืนแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ รายได้จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ใครจะได้รายได้มากหรือน้อยแตกต่างกันที่การนำเสนอคอนเทนต์เรื่องราวที่ผู้ชมให้ความสนใจอยู่ วันนี้ขอใช้กรณีศึกษาจากช่อง บ้านสวนธนากร ผักปลอดสาร คอนเทนต์ชื่อช่องโปรไฟล์เรียกว่าใช้ได้มากๆแล้วค่ะ ไม่ต้องแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทีนี้เมื่อเราเข้ามาดูที่ช่อง เมื่อทำการค้นหาคำว่าธนาคธนากรผักปลอดสาร ก็หาเจอนะคะ เดี๋ยวขอพิมพ์อีกคำหนึ่งคำว่าบ้านสวนธนากรค่ะ แล้วลอง อันนี้ก็ติดแล้วนะคะ ขอบอกว่าช่องนี้ในเรื่องของชื่อช่องคือไม่ถูกปิดกั้นและถูกดัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าถูกดัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเวลาเราพิมพ์ค้นหาแล้วเราจะเจอได้ไปสองคำแล้วนะคะทุกคน คำว่าบ้านสวนธนากรและคำว่าธนากรผักปลอดสาร ขออนุญาตพิมพ์อีกคำหนึ่งนะคะ คำว่าบ้านสวนผัก คำว่าบ้านสวนผักนะคะทุกคน ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่เกิดคำค้นหาหรือมีคนค้นหาอยู่เยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้ยังไม่ติดนะคะ ไม่ติดก็ไม่ได้เสียหายนะทุกคน เราจะหาเจออยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามีคำเหล่านี้อยู่บนชื่อคลิป แต่ว่าเรายังไม่ติดอยู่ใน ท็อป สิบ หรือระบบการค้นหาด้านบนค่ะเติมคำว่าปลอดสารพิษดูนะคะ บ้านผักปลอดสารพิษก็จะไปติดอยู่ในชื่อช่องผักปลอดสารพิษบ้านน้องปลายฝนแบบนั้นนะคะ ของคุณอาธนากรจะดูว่าติดไหม จะไม่ติดเลยนะคะ ช่องนั้นปังมากเลยค่ะ ช่องผักปลอดสารพิษบ้านน้องปลายฝนก็ยินดีด้วยนะคะ อันนั้นเรียกว่าได้คำว่าผักปลอดสารพิษไปเลยค่ะวิธีการที่เราจะตั้งชื่อช่องนะคะทุกคน เราจะต้องรู้ ตัวเราเองเจ้าของช่องจะต้องรู้ว่าเวลาเราทำคอนเทนต์อะไรแล้วคำค้นหาที่คนจะหาดูคลิป ก็คือ คอนเทนต์อะไรคำไหนนั่นเองนะคะ ถ้าเราเอาทุกคำมาอยู่ในช่องของเราได้ รับรองค่ะว่าช่องของเราจะมียอดวิวที่เพิ่มขึ้น มันเป็นการเปิดค่าการมองเห็นค่ะ แนะนำให้คุณอาลองใช้คำว่าผักปลอดสารพิษ ติดแฮชแท็กแล้วเติมลงไปบนชื่อคลิปลองดูนะคะ รับรองค่ะ ทำแบบนี้คือช่องคุณอาไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็น คุณอาจะ สร้างคำค้นหาคำนี้ขึ้นมาได้อัตโนมัติเลยค่ะ วิธีการแนะนำนะคะ เติมคำว่าผักปลอดสารพิษ ลงไปที่ชื่อคลิป และใส่แฮชแท็ก ผักปลอดสารพิษ ที่ ใต้คลิปหรือคำอธิบายคลิปได้เลยนะคะ เพื่อที่จะเติมคำนี้ลงมาในคำค้นหาของช่องเรา นี่คือวิธีการที่เราจะใช้ในการหาคำค้นหาหรือสร้างคำค้นหาใหม่ได้ค่ะทุกคน เราก็มาลองค้นหาดูแต่อย่าใช้ช่องตัวเองค้นหาคลิปตัวเองนะคะ ลองให้เพื่อนช่วยค้นหาหรือให้ดิฉันช่วยอีกทางหนึ่งก็ได้ค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วคุณอาธนากรเพิ่งเปิดสร้างรายได้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเข้ามาดูช่องจากการวิเคราะห์แนวทางการวิเคราะห์นะคะ จะเห็นว่าระบบจะดันคลิปคำว่าปลูกแล้วไม่จนได้เงินทุกวัน นี่คือคอนเทนต์ที่ระบบและผู้ชมให้ความสนใจในช่องของคุณอามากที่สุดก็คือแนวทางการสร้างรายได้ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณอาควรมีแฮชแท็ก แนวทางการสร้างรายได้ เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ อันนี้เราเรียกว่าฉวยโอกาสนะคะทุกคน ฉวยโอกาสในกรณีที่ระบบกำลังดันคลิปอะไรเราอยู่ให้เราใช้แบบนั้นนะคะ แสดงว่าผู้คนหลายคนในประเทศไทยตอนนี้ ต้องการจะหาวิธีการปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วสร้างรายได้ได้อย่างยั่งยืน โดยเฉพาะคำว่าปลูกแล้วไม่ไม่จนแนวทางการสร้างรายได้ ถ้าคุณอาอยากได้รายได้อย่างยั่งยืน แนะนำให้คุณอาทำต่อค่ะ ในคอนเทนต์ ปลูกแล้วไม่จนแนวทางการสร้างรายได้ เพราะฉะนั้นคุณอาใช้คำนี้เลยในบนคลิปนะคะ บนคลิปปกคลิปของคุณอาใช้คำเดิมค่ะ ปลูกแล้วไม่จนได้เงินทุกวันแล้วปลูกอะไร ทำคอนเทนต์แบบนี้ติดต่อกัน สิบ คลิป คุณอาจะเห็นยอดวิวที่สูงขึ้นนะคะ แล้วการสะสมเหรียญของเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนขึ้น ขออนุญาตดูเวลา คุณอาจะเข้ามาดูคลิปในช่องติวเข้มอยู่ประจำนะคะ คุณอาใช้ความยาวคลิปได้ดีมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่หน้าช่องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เมื่อกดเข้าไปที่ playlist ยอดวิวจะอยู่ประมาณนี้ สิ่งที่คุณอาต้องปรับอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือ เอ่อ เวลาในการออกคลิปค่ะ เหมือนที่บอกนะคะ ช่องไหนก็ตามที่ใช้แนวทางการดันคลิปให้เข้าสู่ระบบ ตราบใดที่เรายังมียอดวิวไม่ถึง หนึ่งแสนวิวทุกคลิป อย่าหยุดการออกคลิปทุกวันค่ะ อย่าหยุดการออกคลิปทุกวัน สิ่งที่คุณอาต้องปรับในวันนี้ก็คือคอนเทนต์อะไรที่ออกได้ทุกวัน ให้เอาคอนเทนต์นั้นมาใช้ก่อนเลยค่ะ แต่คอนเทนต์ที่ปังในตอนนี้ก็คือ ปลูกแล้วไม่จน นะคะ ใช้วิธีง่ายๆค่ะคุณอา สมมุติว่าเราถ่ายคลิปไม่ทัน แต่บ้านของคุณอาเนี่ยมีการปลูกผักไว้เยอะมาก ใช้การแนะนำผักทุกอย่างที่คุณอามีในบ้าน แล้วบอกเลยค่ะ ขึ้นหัวข้อว่าปลูกแล้วไม่จน แนะนำต้นหอม แนะนำใบกะเพรา แนะนำอะไรแบบเนี้ย เราไม่ต้องทำคลิปแสดงวิธีการปลูก เราทำคลิปแนะนำสิ่งที่คุณอามีแล้วในบ้าน แนะนำทีละตัวไปเลยค่ะ พร้อมกับใช้คอนเซปต์หรือคอนเทนต์ ปลูกแล้วไม่จนขายได้ทุกวันนะคะ คุณอาลองทำดูค่ะ แล้วคุณอาจจะจะเห็นเองว่ารายได้และยอดวิวจะขึ้นมา และแนะนำคุณอาตอนนี้นะคะ จากที่คุณอามียอดวิว หนึ่งพัน ขึ้น แนะนำให้คุณอาปรับความยาวของคลิป แต่ดูความถนัดก่อนนะคะทุกคน ในเรื่องของความยาวของคลิป เราไม่จำเป็นจะต้องทำคลิปยาว ถ้าเราไม่ถนัด ถ้าคุณอาถนัดคลิป สามถึงห้า นาที ทำต่อค่ะ คลิป สามถึงห้า นาที เราก็ได้รายได้นะคะ ไม่เกี่ยวกับว่าคลิปเราจำเป็นจะต้องยาวเท่านั้น ไม่ยาว เราก็ได้รายได้ได้ดีค่ะ ดิฉันขออนุญาตพาทุกคนไปดูที่ช่องตัวเองหนึ่งครั้งนะคะ กับคลิปที่มีความยาวแค่ ห้า นาทีค่ะ ขออนุญาตหาสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ทำคลิป ที่มี ความยาวต่ำ เพราะเราผ่านจุดนั้นมาแล้วนั่นเองนะคะ แต่ก็มีค่ะ จะบอกว่าคลิปยาว ห้า นาทีก็สร้างรายได้ได้ ถ้ายอดวิวเรา มากพอนะคะ เพิ่งมีคลิปยาว ห้า นาทีแล้วมียอดวิวสูงเมื่อ เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ เนี่ยนะคะ คลิปยาว ห้า นาทีมียอดคนดู ห้าพัน ค่ะ กดเข้าไปดูนะคะ คลิปยาว ห้า นาที ยอดดู ห้าพัน ได้รายได้ สี่จุดแปด ก็เรียกว่าได้รายได้ประมาณ ห้า เหรียญ มีผู้ติดตาม แปด คนเนี่ยนะคะ ทุกคนอย่ากังวลว่าคลิปสั้นแล้วเราจะไม่ได้เงิน ไม่เกี่ยวค่ะ ถ้าผู้ชมดูคลิปเรามากกว่าปกติ หรือดูตั้งแต่เกือบถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไล่ลงไปด้านล่างนะคะ คลิปนี้นะคะ ยาว ห้า นาที แต่ว่ามีผู้ชม ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เราเรียกว่ามีผู้ชมติดตามรับชมยาวน้อยครั้งมากๆนะคะ ไม่ว่าจะคลิปคอนเทนต์ของใครก็ตามที่ผู้ชมจะชมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นรายได้เราก็ได้อยู่ที่ ห้า เหรียญนะคะ นี่คือคำแนะนำค่ะ ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ถนัดที่จะทำคลิปยาว เราไม่จำเป็นจะต้องทำคลิปยาวนะคะทุกท่านแนะนำคุณอาค่ะ แล้วก็ช่องแนวทางการเกษตรนะคะ ที่เป็นเคล็ดลับต่างๆ คือเคยมีคนมาขอคำแนะนำเกี่ยวกับคลิปแบบนี้เยอะเหมือนกัน เขาก็จะบอกว่าทำคลิปยาวมันยากนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ คลิปไม่จำเป็นต้องยาวค่ะ เอาตามความถนัดของเราเลย แนะนำคุณอาต่อให้ทำ สามถึงห้า นาทีต่อ ทำได้เลยนะคะ รับรองค่ะ คุณอาจะเห็นด้วยตัวเองค่ะ จากวันนี้ทุกคนช่วยดูนะคะ คลิปนี้ถ่ายทำในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอดวิวของคุณอาและคลิปของคุณอาออกอากาศเรียกว่าอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ยอดวิวอยู่ที่ หนึ่งพัน สองพัน หนึ่งเดือนที่ผ่านมามียอดวิว หนึ่งแสน นะคะ หญ้าไม่ขึ้น สองสาม ปีเลิกถอนเลิกตัด เลิกได้ใช้งบ หนึ่งร้อย บาท แบบนี้ค่ะ เรียกว่าคลิป เอ่อ เคล็ดลับง่ายๆ ต้นทุนไม่แพงนะคะ คลิปนี้คือคลิปเคล็ดลับง่ายๆ ต้นทุนไม่แพง ก็ทำต่อได้เลยนะคะ ในกรณีแบบนี้นะคะ สิ่งที่ดีที่สุดคือการทำคอนเทนต์ที่ยอดวิวค่อยๆขึ้น คลิปว่าคลิปคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นยอดวิวปังสุดของช่องคุณอาตอนนี้นะคะ คอนเทนต์น่าจะไปติดอยู่ที่วิธีกำจัดหญ้าค่ะ ใช้คอนเทนต์วิธีกำจัดหญ้าต่อก็ได้นะคะ มีสองคอนเทนต์หลักแล้วนะคะ ก็คือปลูกแล้วไม่จนกับวิธีกำจัดหญ้าแบบง่ายๆ ต้นทุนต่ำแบบนี้นะคะ คุณอาใช้ได้เลย หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นแนวทางช่วยคุณอาธนากร แต่อยากให้คุณอาลองปรับเวลาการออกอากาศคลิปค่ะ ถ้าวันละคลิปไม่ได้ เป็นสองวันครั้งก็ได้นะคะ คุณอา หรือถ้าไม่ได้ก็อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง ในกรณีที่เราเก็บเหรียญ คอนเทนต์คุณอาดีมากๆเลยค่ะ ขาดแค่ความสม่ำเสมอในการลงคลิปเท่านั้น และ การดันคลิปทีละคอนเทนต์จะช่วยเปิดค่าการมองเห็นได้ดีที่สุด สรุปนะคะ ช่องคุณอาธนากรควรใช้คอนเทนต์สองคอนเทนต์นี้ คือกำจัดหญ้าต้นทุนต่ำ และปลูกแล้วไม่จน เลือกอันใดอันหนึ่ง ถ้าทำวิธีทำให้ดูไม่ได้ ให้ใช้การอธิบายประกอบคลิปไปก่อน เปิดค่าการมองเห็นด้วยการทำคลิปอธิบายทีละอย่างไปค่ะ พร้อมกับพาชมบรรยากาศรอบๆบ้านและผลงานที่คุณอาทำอยู่ รับรองค่ะ รอฟังคำเติบโต การเติบโตเจริญเติบโตและการเก็บเหรียญจากคุณอาธนากรนะคะ และสำหรับช่องใครก็ตามที่ทำแนวทางการเกษตรผักสวนครัว ให้ใช้วิธีการที่แนะนำไปกับช่องบ้านสวนธนากรผักปลอดสาร ใครที่เข้ามารับชมวันนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่องคุณอาธนากร วันที่ทำคลิปวันนี้มียอดวิวต่อคลิปอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย วิว มีผู้ติดตาม หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ คนโดยประมาณ หลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนเรามาดูช่องคุณอาธนากรอีกหนึ่งครั้งนะคะ คุณอาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ ทุกวันนี้เก็บเหรียญยังไงบ้าง วันละหนึ่งเหรียญได้ไหม หรือว่าไม่เห็นเลย หลังจากที่ลองทำติดต่อกัน สิบ คลิป คุณอาจจะเห็นทุกอย่างเปลี่ยนแปลง ชื่อเอ่อที่ยอดวิวและการสะสมเหรียญและผู้ติดตามจะเพิ่มขึ้นค่ะ ขอให้คุณอาโชคดีและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ